กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการสืบสวนความจริง กระทรวงแรงงานตั้งเป้าในปี 2567 ส่งออกแรงงานไทยฝีมือคุณภาพไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้กว่า 100,000 อัตรา ยกทีมผู้บริหาร เจรจากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประเทศเกาหลีใต้ ลงนามกับผู้ว่าราชการจังหวัดเคียงกี ขยายแรงงานในหลายสาขา พร้อมเสนอขอนิรโทษกรรมผีน้อยกว่า 150,000 คน ดึงเข้าระบบแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คุณอิทธิพัฒน์ ปิ่นระโรจน์พาลงพื้นที่ไปสืบสวนความจริงเรื่องนี้กันครับ
ผมเคยทำงานอยู่ที่ไทย6 ปีครับ ก็คือแบบฝนตกก็ตากฝนไปตากแดดไปอย่างเงี้ยครับรถก็ติดอะไรลำบากเหมือนกัน แต่ว่ามันได้เงินเดือนอยู่แค่15,000แต่ถ้าที่เนี่ยเราแบบตากฝนบ้างตากแดดบ้างก็จริงครับ คิดถึงบ้านก็จริง แต่ว่าเรามาอย่างเงี้ย1วันเราตกอยู่ประมาณ2,000ละ แล้วเราทำเดือนหนึ่งอ่ะเท่ากับทำที่ไทยอยู่ประมาณ3-4 เดือน ผมว่ามาเหอะครับ มาแค่5 ปีลำบากแค่5 ปีแล้วเราสามารถ ต่ออนาคตได้เลยอย่างเงี้ยครับ
นี่เป็นคำบอกเล่าของแรงงานไทยที่สะท้อนให้เห็นว่าเกาหลีใต้เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่แรงงานจากประเทศต่างๆรวมถึงแรงงานไทยเลือกที่จะเข้าไปทำงาน จากแรงจูงใจผลตอบแทนสูงสวัสดิการที่ดี นักล่าเงินวอนจึงเป็นสมญานามที่ถูกใช้ในกลุ่มแรงงานที่เข้าไปทำงานในเกาหลีใต้ ปัจจุบันแรงงานไทยไปทำงานผ่านกระทรวงแรงงานอย่างถูกกฎหมาย ข้อมูลณเดือนมกราคม 2567 มีมากกว่า 21,000 คน การเยือนเกาหลีใต้ของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะได้พบปะแรงงานไทยที่มาทำงานก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครของเมืองอินชอน การคมนาคมที่เชื่อมต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจไปยังกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ซึ่งปัจจุบันมีแรงงานไทยอยู่ที่นี่ 1,073 คนคิดเป็นกว่า 90% ของแรงงานทั้งหมด
วันนี้มาจากแถวไหน หนองบัวลำพู เชียงราย ชัยภูมิ แล้วทางนี้มาจากไหน กำแพงเพชร
นี่เป็นการพบปะกับนายซิมเจบอมประธานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซัมโฮผู้รับเหมาการก่อสร้างรถไฟฟ้ามหานคร ปัจจุบันใกล้แล้วเสร็จ เขาบอกว่าเส้นทางรถไฟนี้สำเร็จเพราะฝีมือแรงงานไทยมีส่วนสำคัญขับเคลื่อน โดยซัมโฮเริ่มรับแรงงานไทยตั้งแต่ปี 2013 รวม 11 ปีแล้วและดูแลแรงงานไทยเหมือนครอบครัวเดียวกันเราได้คุยกับแรงงานไทยหลังการมาเยือนของรัฐมนตรีแรงงานทำให้หายคิดถึงบ้าน เขายังเหลือสัญญาทำงานอีก 3 ปีและบอกว่าเวลานี้ขอตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินก่อน
คนที่อยากมาทำงานเกาหลีอะ เยอะไหมครับเพื่อนเพื่อนพอเรามาทำแล้วมีคนถามไหมครับว่าอยากจะมาทำ
มีครับเยอะครับถามเหมือนกันถามว่ามายังไงไปยังไง สอบมายังไงก็ถามเยอะ ครับ
กระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ยากอยู่ครับ ก็รอมา2 ปีตั้งแต่เริ่มเรียนภาษาสอบ เนี่ยครับ ก็เรียนก็รอนายจ้างมาคัดเลือกครับ
เวลาที่เราภาษาครับภาษาอังกฤษหรือว่าเกาหลี
ส่วนมาก ก็จะใช้แต่คำศัพท์ในหน้างานครับ ก็คือทำไปเรื่อยก็ชินกับงานเขาก็สั่งมันก็ ผูกจำไปเรื่อยๆครับใช่
นายจ้างถ้าพูดถึงนายจ้างใจดีไหมครับ
ก็ดีครับ
ให้คำแนะนำกับคนที่อยากจะมาทำงานที่นี่ยังไงบ้างครับ
ถ้าจะมาก็ ตั้งใจสอบเรียนภาษาสอบมาถูกกฎหมายดีกว่าครับ ครับจะได้อยู่ด่างสบายไม่ต้องหลบๆซ่อนๆครับ
ไม่บ่อยครั้งนักที่เราจะได้เห็นภาพการทำงานในอุโมงค์ก่อสร้างสถานีรถไฟใต้ดินของอินชอน หากเป็นวันปกติพวกเขาจะใส่ชุดทำงานที่ปลอดภัยแต่วันนี้เป็นการต้อนรับการมาเยือน แต่ละวันแรงงานจะต้องเดินลงมาตามบันไดช่องทางเล็กๆลงไปในอุโมงค์ที่มีความลึกเทียบกับตึกสูงราว4ชั้น ท่ามกลางความหนาวเหน็บที่เราสัมผัสได้
จุดที่ผมอยู่บริเวณนี้คืออุโมงค์ชั้นใต้ดินของโครงการก่อสร้างรถไฟมหานครของเมืองอินชอนนะครับซึ่งหัวหน้าโครงการบอกว่าเส้นทางเหล่านี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่มีฝีมือแรงงานของคนไทยนะครับซึ่งแรงงานไทยเดินทางมาทำงานที่นี่เป็นจำนวนมากครับ
แรงงานไทยยอมรับว่าภูมิใจที่มีส่วนร่วมก่อสร้างเส้นทางรถไฟ และยังบอกเล่าถึงการใช้ชีวิตขณะทำงานอยู่ที่นี่
วันหยุดแล้วไปทำอะไรกันนะครับวันหยุดทำอะไรกัน
วันหยุดก็อยู่นอนนี่แหละครับ
นอนไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปครับ แต่บางคนก็ไปครับ
อ๋อบางคนก็ไปส่วนใหญ่
คนที่ไม่ไปก็นอนครับ
ไปไหนกันครับไปไหนกัน
เขาก็ไปเที่ยวหาเพื่อนแถวๆนี้แหละครับ
อ๋อแสดงว่ามีเพื่อนที่มาทำงานก็คืออยู่
ครับ มีเยอะครับ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นแคมป์ใกล้ๆกันเงี้ยเหรอครับ
ครับครับ
ที่เราอยู่มันเป็นแคมป์หรือว่าเป็นห้องพักหรือว่าเป็นอะไร
เป็นแคมป์เนี่ยแหละครับ
เป็นแคมป์ใช่ไหมครับ มาทำได้กี่ปีแล้วครับ
ผม2 ปีแล้วครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของ ความลำบากอะไรเงี้ยลำบากไหม
โอ้สุดยอดเลยครับพี่
ยังไงบ้างอะครับ
<laughs> หนาวครับหนาว
อ๋อเป็นเรื่องของสภาพอากาศ
ที่ ครับ
ที่เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าเรื่องพวกความเป็นอยู่อะไรพวกนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ก็ดีอยู่นะครับ ดีกว่าบ้านเราอยู่
คนที่อยู่ที่บ้านถามเยอะไหมครับอยากจะมาทำเยอะไหมครับ
ก็ถามอยู่ครับเพื่อนอยากจะ
แล้วเราให้คำแนะนำกับเขาว่าไง
ก็ถ้าเกิดอยากมาก็มาได้ครับ
มาได้ต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ แต่ว่าต้องมาแบบถูกกฎหมายครับ
การพบกับแรงงานไทยทำให้ได้รับรู้ถึงความเป็นอยู่ และทางซัมโฮยินดีที่จะรับแรงงานไทยเพิ่มขึ้น พร้อมกับชื่นชมแรงงานไทย ขยัน มีฝีมือ นายจ้างยังดูแลความปลอดภัย สิ่งต้องห้าม ยาเสพติด การพนัน และพบว่าแรงงานไทยส่งเงินกลับบ้านตั้งแต่ 70-80% ของรายได้ต่อเดือน
เขา happy ที่คนไทยนี้ก็คือเป็นคนขยันนะครับ แล้วก็การเรียนรู้หรือการสั่งงานหรือรับงานตามคำสั่งนี้ชัดเจน แล้วก็ทำให้งานเขาสามารถคืบหน้าไปตามเป้าหมายที่มีการทำสัญญากับรัฐบาล คือแรงงานของที่นี่ที่ปัจจุบันนี้ที่เรามีส่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือช่างเชื่อมกับช่างก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะขยายแล้วก็ทำความเข้าใจกับ บริษัทต่างๆ โดยเฉพาะทางท่านประธาน นะครับ ของซัมโบเนี้ยเขา ชอบที่จะใช้แรงงานไทย
การลงพื้นที่ตามไซต์งานต่างๆ ร่วมกับกรมการจัดหางาน บริษัทจัดหางาน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับแรงงานว่าจะไม่ถูกหลอกมาทำงาน หรือเก็บค่าดำเนินการต่างๆ แล้วไม่มีงานรองรับ ในมุมของนายจ้างการดูแลแรงงานไทยเขาเปรียบเทียบว่าชาวเกาหลีใต้เคยมีประสบการณ์เดินทางไปทำงานต่างบ้านทำให้เข้าใจหัวอกแรงงานไทยเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่าย จึงใช้หลักการจูงใจมุ่งที่สวัสดิการเพื่อให้แรงงานทำงานอย่างมีความสุข
지금 현재로서는 태국인 근로자가 우리 전체 1,097명의 외국인 근로자가 근무하고 있는 이 와중에 태국인 근로자가 98%에 해당됩니다.
ค่ะก็สำหรับแรงงานไทยที่มาทำงานอยู่ในบริษัทซัมโฮนะคะก็มีจำนวนประมาณ 1,079 คนค่ะก็คิดเป็น 98% ของแรงงานต่างชาติค่ะ
그거는 뭐를 뜻하냐면은 그동안에 외국인 근로자를 우리가 같이 근무를 했었지만 현재 입장에서는 태국인 근로자들 그만큼 열심히 해왔기 때문에 우리 회사에서도 태국인 근로자들 위주로 해서 지금 같이 일을 하고 있는 겁니다.
ค่ะก็ถ้าถามว่าทำไมแรงงานไทยถึงมีจำนวนมากกว่าแรงงานชาวต่างชาติอื่นๆนะคะก็เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ที่ทางซัมโฮเนี่ยได้เคยมีประสบการณ์ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติมาเนี่ยก็ทำให้ได้ทราบว่าแรงงานไทยเนี่ยเป็นแรงงานที่ขยันแล้วก็ทำงานดีกว่าประเทศอื่นๆค่ะทำให้ทางบริษัทซัมโฮเนี่ยเหมือน นำเข้าแรงงานมาแรงงานไทยเนี่ยมาเป็นหลักค่ะ
지금 저희 회사 같은 경우에 삼호개발 같은 경우에는 언어에 대한 부분들이 사실은 언어를 통해 가지고 모든 처우에 대한 부분들, 복리에 대한 부분들이 서로 주고받고 할 수 있는 부분들이 있는데
ค่ะก็ในกรณีของบริษัทซัมโฮนะคะก็เรื่องที่เขาเล็งเห็นว่าสำคัญเลยก็คือเรื่องของภาษาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการได้รับการดูแลหรือว่าสวัสดิการต่างๆเนี่ยค่ะทุกอย่างมันต้องผ่านภาษาหมดเลยค่ะ
그리고 현장에서 사실은 가장 건강하고 일치되는 부분이 먹는 부분인데 그런 부분들은 우리 삼호개발 직원이나 태국인 근로자나 똑같은 식단으로 똑같이 이 식사들을 갖다 제공하고 있습니다.
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องการทานอาหารค่ะเพราะว่าทางบริษัทซัมโฮเนี่ยนะคะได้มีการจัดเมนูที่ไม่ได้มีการแบ่งแยกค่ะไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยหรือแรงงานเกาหลีทุกคนทานเมนูเดียวกันเหมือนกันหมดค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่อง การพนันสิ่งหนึ่ง
ยาเสพติด
ยาเสพติดอีกสิ่งหนึ่งสองอย่างเนี้ย ต้องช่วยกันเตือน
ครับ
แต่ดื่มมันเรื่องปกติเนาะพวกเราผู้ชายดื่มบ้างเที่ยวบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าดื่มจนทำงานไม่ได้เจ้านายเขาก็คงไม่จ้างเรา
แรงงานจากจังหวัดเชียงใหม่ทำงานที่ซัมโฮ1 ปี 4 เดือนแล้วอยากให้คนไทยที่จะมาทำงานที่นี่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเพราะจะได้รับสวัสดิการที่ดี
เศรษฐกิจที่ไทยก็เราก็รู้อยู่ว่ามันอาจจะลำบากไปหน่อยก็คือถ้ามาที่นี่ก็คือสามารถช่วยกลับไปแบบเราสามารถมีเงินเก็บแล้วกลับไปที่ไทยช่วยให้เศรษฐกิจที่ไทยดีขึ้นด้วยครับถ้าเรามาที่นี่ก็คือแบบเราอยู่ได้5ปีเราสามารถไปสร้างอาชีพที่ไทยได้ครับก็คืออยากให้มาแล้วก็อยากให้มาถูกกฎหมายเพราะว่าหนึ่งก็คือเราตอนเรากลับอะเรามีเงินเก็บที่เขาหักเนี่ยครับก็คือมีพวกกุนมินเทจิคึมอะไรเงี้ยครับเวลาเรากลับเราก็จะมีเงินเก็บก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยครับช่วยเราได้เยอะแล้วก็เวลาไปหาหมอไปอะไรอย่างงี้เราก็จะมีประกันสุขภาพอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้ามาเป็นผีน้อยอย่างเงี้ยเวลาเราไป หาหมอไปอะไรเงี้ยลำบากครับแล้วก็ คือแบบเราต้องจ่ายเต็มจ่ายนู่นจ่ายนี่แล้วก็มันเสียเงินเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากให้มาถูกกฎหมายครับ
พี่คะยังมีเพื่อนๆที่เขาอยากมาทำงานที่เกาหลีแต่ว่ายังกังวลเรื่องภาษาค่ะเราต้องแนะนำเขายังไงไหมคะว่าต้องไป train หรือ ควรจะต้องทำยังไงดี
อ๋อ ครับถ้าเรื่องนี้นะครับก็คือถ้าที่ไทยคือพวกผมเรียนมาเดือนหนึ่งอะคือแบบเราไม่สามารถสื่อสารได้หรอกครับแต่ว่าเราแค่แบบสอบผ่านมาใช่ไหมครับพอเรามาอยู่หน้างานเนี่ยก็คือพอเราอยู่กับคนเกาหลีเรื่อยๆเราก็พูดทุกวันคำศัพท์ที่เราใช้ในการทำงานจะใช้แต่เดิมๆครับก็สามารถทำให้เราแบบค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ
อีกภารกิจที่สำคัญของนายพิพัฒน์คือการนำคณะพบกับนายลีจองซิกรัฐมนตรีแรงงานและการจ้างงานของเกาหลีใต้เพื่อหารือการเพิ่มโควต้าจัดส่งแรงงานไทยภายใต้ระบบแรงงานต่างชาติ EPS และการแก้ปัญหาแรงงานผิดกฎหมายขอเพิ่มสัดส่วนแรงงานหญิง โดยเกาหลีใต้เพิ่มโควต้า 15% นำเข้าแรงงานไทยในปี 2567 ภาคอุตสาหกรรม 5,500 อัตราจัดส่งแรงงานภาคบริการท่องเที่ยวมาทำงานโรงแรมรีสอร์ทและร้านอาหารในเกาหลีใต้
ปัจจุบันในประเทศเกาหลีใต้มีแรงงานไทยที่เดินทางเข้ามาทำงานอย่างไม่ถูกกฎหมายหรือที่เรียกว่าผีน้อยประมาณ 150,000 คนนะครับ การพบปะระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของเกาหลีใต้มีการหารือในหลากหลายมิตินะครับหนึ่งในนั้นประเด็นที่สำคัญเรื่องของผีน้อยก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยในการหารือครั้งนี้และทางการไทยก็มีแนวคิดนะครับที่จะเสนอขอนิรโทษกรรมครับ
พวกเราได้ไป หารือกับรัฐมนตรีแรงงานของประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งก็ได้สะท้อนภาพในหลายๆภาพ โดยเฉพาะ ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่อง ผีน้อยของบ้านเรานะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเรามีแรงงานคนไทยที่ทำงานอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ประมาณ 150,000 คน ซึ่ง ถือว่ามากที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่ง ที่เป็นแรงงานที่หนีเข้ามาทำงานในประเทศเกาหลีใต้ มีการหารือกันว่าจะทำอย่างไร ให้ ลดแรงงานเหล่านี้ลงไป คือขอให้ทางรัฐบาลไทยเนี่ย นำเพื่อนๆแรงงานนี้กลับสู่ประเทศไทย แล้วค่อยกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวผมเองแล้วก็ คณะที่มาด้วยกันเราก็ขอความกรุณาว่าเป็นไปได้ไหม หากว่ามีการนิรโทษกรรมอีกครั้งหนึ่ง เราเอาบุคคลเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสอบภาษา เพื่อทำงานต่อเลย ก็เป็นการที่จะ ประหยัดค่าเดินทาง แล้วก็เป็นการไม่ต้องเสียเวลาสำหรับนายจ้าง เขาก็บอกว่าในสิ่งเหล่านี้จะขอหารืออีกครั้งหนึ่ง
ปี 2566 รัฐบาลไทยนำแรงงานผิดกฎหมายผีน้อยกลับประเทศ 7,000 คน ทำให้รัฐบาลเกาหลีมั่นใจว่ารัฐบาลไทยให้ความร่วมมือแก้ปัญหาผีน้อย การขยายแรงงานในเกาหลีใต้ นายพิพัฒน์ยังพบกับนายคิมดองยอนผู้ว่าราชการจังหวัดเคียวกิโยลงนามบันทึกเจรจานำไปสู่การเพิ่มการจ้างแรงงานไทยไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย ผู้ว่าราชการจังหวัดเคียวกิโยขอบคุณแรงงานไทยที่มีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เขาหวังสร้างความสัมพันธ์กับรัฐบาลไทยให้แนบแน่นเพื่อให้ได้แรงงานที่มีคุณภาพเข้ามาทำงานมากขึ้น
จังหวัดเคียงกิโยนั้นเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นมากที่สุดในเกาหลีใต้ราวกว่า 10 ล้านคนนะครับ ที่นี่ยังเป็นเป้าหมายที่คนไทยเดินทางมาทำงานมากที่สุดกว่า 50% ของแรงงานไทยทั้งหมดที่เดินทางมานะครับ หรือคิดเป็นกว่า 100,000 คนครับ พื้นที่รอบนอกของจังหวัดเคียงกิโยยังเป็นเป้าหมายใหม่ของการเจาะกลุ่มตลาดแรงงานไทยที่จะเดินทางมาทำงานที่นี่ และยังมีรายได้สูงเดือนละไม่ต่ำกว่า 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อเดือนครับ
ทางด้านผู้ว่าเราก็คุยในลักษณะของการที่จะรับคนมาเพิ่มในจังหวัดของเขาซึ่งเขามีอำนาจมากกว่าในเรื่องอำนาจอนุมัติตรงนี้ก็คือเรื่องของการลงนามใน MOU ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยซึ่งขณะนี้เนี่ยเรามีรอลงนามใน MOU ใน 4 อำเภอแต่ถ้าเราได้ลงนาม MOU กับจังหวัดคยองกีซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรมากที่สุดในประเทศเกาหลีเนี่ย ผมคิดว่าเราได้ภาพรวมเลยไม่ต้องไปลงรายละเอียดเป็นรายอำเภอแต่เราเอาเป็นภาพรวมของจังหวัด ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ถ้าเราได้ภาพรวมจังหวัด มันก็จะได้ครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างขึ้นและไกลขึ้น ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าหากว่า สิ่งเหล่านี้เราสามารถเดินหน้าไปได้เพื่อจะเป็นการที่จะอำนวยความสะดวกให้แรงงานไทยเข้ามาทำงานได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น ครับผมคิดว่านี่คือเป็นการเปิดประตูบานแรก สำหรับแรงงานยุคใหม่และโดยเฉพาะในเรื่องของแรงงานภาคบริการนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการหารือกับกลุ่มผู้ประกอบการกิจการอู่ต่อเรือเอกชนที่มีชื่อเสียงถึง 3 บริษัท คือฮุนได ซัมซุง และฮันวา ต้องการจ้างแรงงานไทยอย่างน้อย 3,000 อัตรา ในตำแหน่งช่างเชื่อม ช่างกล โดยเป็นแรงงานทักษะสูง รายได้สูงตามไปด้วย สิ่งสำคัญเวลานี้กระทรวงแรงงานมีนโยบายต้องการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเพื่อส่งออก ลดดุลการค้า เพราะปัจจุบันไทยนำเข้าแรงงานต่างชาติหลายล้านคน แต่มีแรงงานไทยที่ส่งไปทำงานในต่างประเทศไม่กี่แสนคน จึงต้องรีบป้อนแรงงานเข้าสู่ตลาดแรงงานโลก โดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ต้องการแรงงานไทยเป็นอย่างมาก วิสันโพงามถ่ายภาพ อิทธิพัฒน์ปิละโรจน์รายงาน
กลับมาช่วงหน้าพลิกแฟ้มคดีทุจริตเหตุสั่นสะเทือนวงการผ้าเหลืองเมื่อฆราวาสและพระสงฆ์นอกรีตบางรายร่วมมือกันหาช่องโหว่ลักกินขโมยกินโดยการทุจริตที่เรียกว่าเงินทอนวัดเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามในพลิกแฟ้มคดีทุจริตครับ